พื้นที่จังหวัดนครพนม และก็พื้นที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพืชนาข้าว และที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ ที่นี่ก็คือทำนาข้าวเป็นนาข้าวเหนียว ก็เลยแบบปรึกษาอาจารย์ศักดิ์ณรงค์อาจารย์ถ้าหนูจะทำทุเรียนที่บ้านหนูอะได้ไหม อาจารย์ก็อ่ะก็น่าจะได้ ก็เลยพาอาจารย์ศักดิ์ณรงค์มาลงมาดูพื้นที่ มาดูดินอ่าแล้วก็อาจารย์มาถึงปุ๊บก็เดินสำรวจพื้นที่รอบๆเลยค่ะว่ามีแหล่งน้ำไหมถ้าสมมติว่าทำจะเอาน้ำมาจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปจบว่าทำพอทำเสร็จปุ๊บก็เข้าสู่ขบวนการตระเตรียมสถานที่นะคะ ก็ใช้สามเกลอเวอร์แพนตั้งแต่เริ่มเตรียมดิน เริ่มปลูกจนถึงปัจจุบันก็ยืนพื้นด้วยสามเกลอของเราตลอดเพราะเราอยู่กับเขาเรามั่นใจนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ขั้นตอนในการทำในการปฏิบัติก็นี่เลย
โอ้
สองท่านนี้เลย